ห็นเส้นนี้ไหมครับ เข้าหัว connector เนี่ยตัวแจ็คถูกต้องไม่มีการเกินแต่แอบไปหมกเม็ดระหว่างทาง หมกเม็ดในที่นี้มีทั้งหมกเม็ดแบบพันสาย และหมกเม็ดแบบการใช้เม็ดข้าวโพดมาต่อสาย
ใช่ครับอาจารย์
เรามาดูกันนะ ว่าที่พี่ไปหมกเม็ดไว้กลางทางเครื่องทดสอบของผมจะหาเจอไหม เสียบต้นทางครับ
พอเสียบไป
จิ้มเสร็จปุ๊บ
โอ้
เข้าหัวถูกต้องไม่มีอะไรเกิดขึ้นดูแล้วดูเรียบร้อยดี แต่พอกด test ครับ
ปึ๊บ
โอเค ก็คือก็จะพบว่ามีค่า DC ไม่ผ่านค่า
ไม่ผ่าน
next ไม่ผ่าน ค่า resource ค่า return loss ไม่ผ่าน ถ้าเรากด detail นะฮะแล้วไปที่ตัว RL locator เราก็จะเห็นว่าช่วงระยะที่ประมาณสัก 9 เมตร 10 เมตร ประมาณ 12 เมตร ที่ระยะประมาณ 12 เมตรครับ มีการดีดขึ้นอย่างมหาศาลมากของค่า return loss
ใช่ครับเหตุผลเพราะว่า